ไม่ต้องเป็นห่วงผมผมเข้มแข็งอยู่แล้วแน็กชีวิตเหลือแม่เพื่อนที่รักทิ้งทุกคนเลยไล่ขอโทษทุกคนไปติดสาวมาแฟนคลับรอลุ้นความสัมพันธ์สรุปยังไงแน่แน็กชาลีและเก๋ไก๋สไลเดอร์มีประเด็นให้สงสัยไม่หยุดแฟนคลับพูดถึงอย่างต่อเนื่องว่าทั้งคู่ตกลงเลิกกันงอนกันหรือดีกันแล้วสถานะตอนนี้คืออะไรแน่โดยเผยไลฟ์สดของหนุ่มแน็กตอนหนึ่งบอกว่าช่วงนี้ผมอาจจะดูเหงาหงอยหน่อยไม่ต้องเป็นห่วงผมนะเพื่อนๆเป็นห่วงตัวเองเถอะเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกอย่าไปเมนอะไรที่ไม่ดีถึงใครไม่คุ้มใครฟ้องมาผมเป็นห่วงผมรักพวกคุณจริงๆแน็กยังรำพันชีวิตเจอแต่เรื่องเดินตกคลองขับรถอยู่ก็โดนผึ้งต่อยโดนแน็กบอกว่าอยู่มันแบบนี้ชีวิตมีเพื่อนๆเป็นกำลังใจก็พอแล้วเดินตกคลองชีวิตเหลือแม่เพื่อนที่รักทิ้งทุกคนเลยตอนนี้มาไล่ขอโทษทุกคนเลยกูขอโทษกูขอโทษครับกูขอโทษครับกูไปติดสาวมาขอโทษนะครับผมรักทุกคนนะรักมากๆด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขผมเข้มแข็งอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงผมผมอ่านทุกคอมเมนต์ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับโดยมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจแน็กจำนวนมาก